สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกๆท่านครับ ผมสินชัยน้อยส่งเสริมครับ มาในเวอร์ชันใหม่ มือนี่มีคนท่าคนท่ายตัว เพิ่นว่าสินชัยน้อยนี่ล่ำเป็นซื่อๆบ่ เล่านิทานของเป็นบ่ ผมก็เลยว่ามาลองเบิ่ง เดี๋ยวสิแพ้เขา เดี๋ยวสิว่าหมอลำเว้านิทานของบ่เป็น มือนี่สิมาเล่านิทาน โก้งให้ฟังซะเด้ อ่าชื่อเรื่องมันก็มีว่า ตาแตกซุบ่เบิ่งบ่ มีวัดวัดหนึ่งครับ อยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหลวงตาเป็นเจ้าอาวาสอยู่หันองค์หนึ่ง แม้แต่เณรก็บ่มีจักองค์ อยู่ในศีลกินในถ้ำครับ มดแดงแมงน้อยนี่บ่เคยขาบ่เคยตบ ยุงหีนนี่บ่เคยสิขาสิตีจักเถื่ออยู่ในศีลกินในถ้ำบ่ว่าแต่ซ้ำนั่น บักพร้าวบักม่วง หลวงตาผู้นี้เป้า จังแม่นห่วงเสียเด้ คำสิว่าขี้ที่กะจักแนวใดฟังเอาหั่นล่ะพี่น้อง แม้แต่ไผสิไปไก่เดินวัดแล้วนี่เล่ายังห่าง ถ้าบ่แม่นจังหันสันเพนเสียเด้
ญาติโยมก็บ่มาซอยกันเฮ็ดบอกหวยบ่ถูก บ่เข้าท่าเด้แท้ๆ เฮ้ยน่าสังเวชใจหลายหลาย ฮ้อนก็ฮ้อนฝนก็สิตกแล้วล่ะเนี่ย โอ้ฟ้าฮ้องแดดร้องฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าโยมก็ไป ไปแท้ๆ
โอ้ยฮ้อนหลายเด้ อากาศเป็นอย่างน้อ มันฮ้อนจังสิ อุ้ย สิจะติดแอร์ก็บ่มีเงิน เอาเอาเอาบักคำน้อย มาเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
ฟังนิทาน
อู้อยากให้พ่อใหญ่เล่านิทานให้ฟัง เอาจังสิ
เออ
พ่อใหญ่คอแห้งหลายเด้ ไปตักน้ำให้พ่อใหญ่กินก่อนได้บ่
เออ
เออเออเออไปเร็วฟ้าวๆหน่อย เร็ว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 โอ้ยพอดีเลย เฮ้ย ฟ้าวๆแน่ มันซาแท้วะ บักหามน้อย โอ้ยหิวน้ำหลายเด้ ไหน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  โอ้ย เป็นหยังตักมาน้อยแท้วะ ฮะบักหาม
ถ้าตักมาเยอะมือ ค่อยก็โดนน้ำตัว
อุ้ยก็ตัดนิ้วโป้งทิ้งไปสิ ไปตักมาใหม่ โอ้ยร้อนๆให้อารมณ์เสีย ฟ้าวๆแน่ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเออบักหามเอออย่างนี้สิพ่อใหญ่จะอิ่มหลายเด้มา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 เออดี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 ลูกดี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 มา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  โอ้ยไอ้บักหาม สิฮู้จังใดวะ พอเท่าร้อนเนี่ย โอ้ยแล้วตักมาเต็มขนาดนี้ เป็นหยังนี่เป็นหยัง ยังมายืนยิ้มเดี๋ยวยิงเบ้าตาแตกไป ไปเลย โอ้ยไอ้บางฮุคี
ขี้มาแล้ว
โอ้บอแมนบอแมนจังซี่แหมเดี๋ยวเอาขันเฟี้ยงหัวไป ฟ้าวฟ้าวฟ้าวไป อุ้ยบักหำหน่อยเอ้ย
รู้จังไดว่าหำน้อย
เอา โอ้โหยไอ้ไอ้บักหำตน ไป ไป ฟ้าวฟ้าวฟ้าว อุ้ยเขียนหลายเด้
หาม หามเอ้ย
ครับ
มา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 นี่มาลูกหลานมา เออ เมื่อตะกี้สูไปใส่มาไปใส่มาละพอฮะ ไปใส่มา
ไป บ้านพ่อใหญ่มา
แล้วจังใดต่อ
แล้วเอาน้ำมาให้พ่อใหญ่กิน
จังใดอีก
เฮ็ด น้ำหดใส่หัวพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลย
ได้เครียดแมันบ่
แม่น
สมควรแล้วล่ะลูกหลาเอ้ยบ่ระมัดระวังเลย เอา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 แล้วแล้วไป วันนี้เด้อ เจ้าไป หา ขุดบักเอิง กี่โปม มาให้แม่เด้อแม่สิเฮ็ดกับข้าวไปถวาย เพล มื้ออื่น ฮู้บ่
ฮู้
ไปโลดไปโลดไปไปไป มาหลายๆเด้อ ไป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 
อยู่มามือหนึ่ง มีเด็กน้อยผู้หนึ่งเสยเด้ ถือของกับเสียม เข้ามาเดินวัดย่างไว้ ไว้ไว้มา พ่อมาถึงเดินวัดปั๊บ มันก็ว่างของปั๊บ พอว่างปั๊บเรียบร้อย จัดการขุด ขุดที่โปมเสยเด้ ขุดที่โปมขุดเสร็จขุดเหล่าเด็กน้อยเหือแตกเหือแตนเสยเด้ พ่อหลวงตาเห็นก็ท้อ ขึ้นมีลูกข้อเลยห่องขึ้น ป๊าดโถ มึงน้อยๆนี่ มึงคือมากระตุกเนื้อเสือขักปานนี่ฮะ พอดีจับไม่แสกกันยางไว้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 เสร็จแล้ว มาหอดตรงหน้าเด็กหน่อยก็หยุดตึก
อ้าวอ้าวอ้าวบักคำน้อย ลูกเต้าเล่าไผเนี่ยตัวเป็นลูกไผ
เป็นลูกแม่
ฮู้ลูกเราเป็นลูกแม่น่ะเฮ็ดหยังอยู่
คุณขี้โปม
โอ้ ฮู้แล้วว่าขุดจิโปมมาขุดบ่ได้ดิในวัดในว่าเนี่ยผิดศีลดิเนี่ย ขุดจิโปมไปขุดบ้านเขาเนี่ยจิโปมมันอยู่ดีๆถ้าไปขุดบ้านเจ้าแล้วเจ้าจะเครียดบ่บักคำน้อย ฮะ ขุดไปเฮ็ดหยัง
ขุดไปถวายเพลมืออื่น
ถวายเพลมื้ออื่นบ่ ถวายให้ไผ หลวงพี่บ่ แม่นบ่
พอแต่หูจังสั่นก็เลยว่า เฮ้ยมึงเป็นหยังคือขุดซ่าไปเหรอ นี่หลุมหนึ่งนี่หลุมหนึ่งนี่ขวยหนึ่งนี่ขวยหนึ่งพูนพูนขวยหนึ่งบ้ามึงคือขุดซ่าตาแตกมึงบ่เบิ่งบ่ฮะฟ้าวขุดเร็วๆแน่ แม่มึงบอกไงมึงเข้าใจนะแม่ฟ้าวขุดมันสิบ่ทันเพลกูสั่นแล้ว <laughs>
โอ้ยสิเอาคืนไปถึงไหนดอกเอามาขุดมาขุดเร็ว ไปขุดเดี๋ยวหลวงพี่สิไป เฮ็ด จำวัดจำวา ถือศีลกินเจก่อน นั่งขุดดีๆนั่งขุดดีๆเดี๋ยวมื้ออื่นมามีถวายเพลนี่ ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ โอ้ยเจอเด็ก ย้อนสอน โอ้ยเมื่อยขนาด อืม